สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Oracle Tarot นะคะ วันนี้นะคะเรามาเป็นคลิป random กันค่ะ ว่า หลังวันที่ 8 เดือน 8 ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ พลังงานภาพรวมและพลังงานที่คุณจะได้รับในเรื่องใดบ้างในการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามา confirm จากไพ่ Angel Answer หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนประจำตัวทุกคนทุกท่านกันค่ะ สาธุ ว้าว ทรงพลังมาก เอาออกมาสองใบเลยค่ะ หลังวันที่ 8 เดือน 8 การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคน มั่นใจค่ะ ว่าโชคดีและควรไปต่อคุณเห็นไหม ไพ่ in the near future มาในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ตามแต่ละ ผลของ แต่ละบุคคลค่ะ พลังงานที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป random นี้อีกไม่นานเกินรอค่ะ จะมีโอกาสใหม่ๆ ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะ มีโอกาสใหม่ๆ ให้คุณลงมือทำได้เลย บางท่านนะคะ ใครที่นั่งสมาธิอยู่แล้ว เชื่อในเรื่องพลังงานจักระอยู่แล้ว เชื่อในเรื่องของพลังงานในตัวเองอยู่แล้ว คุณจะค้นพบว่า หลังวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ย คุณจะค้นพบศักยภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงหลังวันที่ 8 เดือน 8 ขอให้คุณตระหนักรู้ไว้ได้เลยค่ะว่า มันเป็นสิ่งที่ ดีงาม เสมอนะคะ ขอแค่คุณทำ พลังงานคุณให้ ดี และมั่นคงก็พอค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ใครที่ใหม่สำหรับช่องเราอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาจะได้แจ้งเตือนเวลาโอลงคลิปนะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของทุกท่านที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังในคลิปนี้กันค่ะ สาธุ เปิดทิศเปิดทางเปิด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 สิ่งที่ดีงาม เปิดพลังงานปัจจุบันที่ถูกต้องกับชาวคนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยเถิด ว้าว ขนลุกไม่ไหว คือโอรู้สึกว่าคนที่ ใครที่เป็นพลังงานช่องโอเนี่ย คือทุกคนทุกท่านเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักเลยอะคือรู้สึกแบบ ดีใจจัง เพราะว่าอะไร เพราะว่า พลังงานความรักเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ทำให้เราผลักดันไปข้างหน้า และ พัฒนาตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็แล้วแต่ นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ ใครสนใจเซตหน้าใสครีมเซรั่มแล้วก็กันแดดนะคะ เซตหน้าใสเนี่ยจะ มีเป็นเซต ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่รู้จะเริ่มต้นตัวไหน เริ่มต้นที่คอลลาเจนได้เลยค่ะ ผิวผมเล็บ แล้วก็สิวลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ค่อยมาเริ่มต้นที่เซตหน้าใสนี้นะคะ มีโฟมล้างหน้าด้วยนะ มีเจลล้างหน้าด้วย แต่ว่า โอเติมสต็อกให้แล้วเพิ่งหมดไปอะค่ะ ตัวเนี้ย ทานแล้วเห็นผลใน1กระปุกนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มชุ่มชื่น เพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่ ส่วนใหญ่อาหารเสริมอะทานแล้วมันไม่เห็นผล เพราะว่า มันไม่ได้ใส่สารสกัดเยอะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ขอขอบพระคุณค่ะที่ ฟังนะคะ รับฟังนะคะ แล้วก็ เรามาดูพลังงานณปัจจุบันกันค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกอะไรยังไงก็ ณปัจจุบันเนี่ย ใครที่เข้ามากดรับฟังเนี่ย บางท่านเจอคู่แท้ คู่ twin flame แล้ว บางท่านภายใน1เดือน ภายใน1 1 เพิ่งได้รับ เพิ่งได้เจอคนรักเก่าๆ หรือเพิ่งได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วมันเป็นพลังงานที่เหมือนคลิกกันได้เข้ากันได้เหมือนเป็นสัญญาณที่คุณรอมานาน บางท่านเนี่ยรอคอยกับคนรักหรือใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึก บางท่านรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านรอคอยเรื่องการเงิน บางท่านไปกู้เงินไว้ บางท่านเนี่ย เขาเรียกว่า ไปขอพรไว้ก็ดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยไป สถานที่ที่ใกล้น้ำ พอมีการเดินทางแล้วก็มีการพบเจอของ กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องการวางแผนทางด้านการเงิน แต่คนชาวกองเนี้ยเด่นเรื่องการงานแล้วก็การเงิน ใครที่ กำลังจะไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงต่างประเทศนะคะ ตอนนี้กำลังยื่นเรื่องกำลังวางแผนอยู่ในช่วงของขั้นตอนการรอคอยนะคะ แต่คุณไม่ได้รอเปล่านะ คุณรอคุณมีงานทำหรือแม้กระทั่งคุณคิดที่จะหยิบจับการวางแผนทางด้านการงานแล้วก็การเงินเป็นอย่างดี รอระหว่างนี้นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพบางท่านเนี่ยปวดข้อ ปวดหลัง บางท่านปวดท้อง บางท่านมีซีสต์ในท้องนะคะ ก็ระมัดระวังอย่างดีนะคะ กินอาหาร อย่าฟรีซอย่าไปกินอาหารแช่แข็งอะค่ะ ก็ทำอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ บางท่านปวดหัวไมเกรนก็มีนะ บางท่านเนี่ย ต้องเดินทางบ่อยนะคะ ช่วงนี้ติดต่อเจรจาสื่อสาร อาจจะไปเที่ยวท่องเที่ยวกับกัลยาณมิตรใหม่ๆ หรือว่าไปสถานที่ที่ใกล้น้ำใกล้ภูเขาก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งจะไปพักผ่อนหย่อนใจก็เป็นได้นะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครลงทุนไปแล้ว ขยายธุรกิจไปแล้ว และขยายธุรกิจในเรื่องของครีมก็ดี เซรั่มก็ดี อาหารทางการกิน ทางน้ำก็ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้ขยับขยาย แล้วก็มีกัลยาณมิตรใหม่ๆ เข้ามา อาจจะเป็นบุคคลที่เคยใช้แล้วเห็นผลแล้วกลับมาใช้ซ้ำก็เป็นได้ นะคะ เรามาดูกันซิว่าหลังวันที่8เดือน8นะคะ คุณจะพบการเจอการเปลี่ยนแปลงดีๆใด นะคะ คนที่เข้ามาเลือกรับชมรับฟังคลิป random นี้สาธุสาธุ ว้าว ใครทำธุรกิจอะไรอ่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาสื่อสาร คุณจะราบรื่นค่ะ คุณจะมีศักยภาพ ไม่ว่าคุณจะ พัฒนาตัวเองมา ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีเกณฑ์ว่าคุณจะ ได้รับมันหลังจากนี้นะคะ ใครกู้เงิน ใครกู้เงินไว้ หรือใครคิดที่จะ ถ้าเป็นเสี่ยงโอก็ ขอไม่กล่าวถึงนะคะ ขอเป็นพวกลอตเตอรี่ละกันเนอะมีโอกาสได้ลอตเตอรี่ เสี่ยงบ้าน ไม่ใช่เสี่ยงบ้าน ทำสัญญาซื้อขายบ้านผ่าน ซื้อรถผ่าน แล้วก็ใครติดต่อเจรจา เรื่อง การเข้ารับ การเริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่แบบปรับปรับฉับพลันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าๆ กัลยาณมิตรเก่าๆ แต่วงเล็บว่า ต้องดีงามเท่านั้นนะ เขาต้องเป็นคนดี เขาต้องวางแผนทางด้านการเงิน เขาต้องเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ เขาต้องเป็นคนที่โตกว่าคุณ มองเห็นเรื่องงาน เรื่องอนาคตทางด้านการเงิน มองเห็นในเรื่องของการกลับมาคบกันครั้งนี้ ต้องเป็นคนที่ โฟกัสในเรื่องความมั่นคงอะนะคะ อันนี้ถึงจะเป็นคนเก่าๆที่เป็นอาจจะเป็นในอดีตกาลหรืออาจจะเป็นในภพภูมิใดก็ได้นะคะ ที่กลับมาเจอกันเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ส่วนใครโสด คุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วคนกองเนี้ย ถ้าเป็นคนที่เพศที่3 LGBTQ อะไรแบบนี้นะคะ คุณจะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี หรือแม้กระทั่งคุณคบอยู่กับเพศเดียวกัน คุณจะ เป็นจิตวิญญาณทางด้านคู่แท้ทางจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันไปด้วยกันเลยอะพากันเข้าวัดทำบุญ พากันนั่งสมาธิ พากันตื่นรู้แตกฉานนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนงานใหม่ เริ่มงานใหม่ อะไรที่คุณคิดไว้ อะไรที่คุณฝันถึงนะคะ นั่นคือมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้น เรื่องดีๆที่เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ล่วงหน้าที่มาแก้ปัญหาให้คุณก็ได้ค่ะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องการลงทุน ค่อยๆลงทุนนะคะ จัดสรรปันส่วนเรื่องเงินการลงทุนให้ดี มีเกณฑ์ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานใครหางานใหม่อยู่ จะได้งานใหม่ ใครอยากไปเริ่มต้นงานใหม่ ใครอยากไปเริ่มต้นงาน ที่ใหม่ คุณจะได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่หลังวันที่8เดือน8นี้ค่ะ พลังงานไม่เกิน3เดือนนะคะ แล้วคุณจะได้รับข่าวสาร จากคนที่อายุน้อยกว่าก็ดีนะคะ หรือจะได้รับ การติดต่อเจรจาหรือคนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณก็ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียกตัวสัมภาษณ์งาน การเริ่มต้นงานใหม่ คุณจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่แบบ ปุบปับฉับพลันเลยอะนะคะ แต่อาจจะเป็นในแนวนี้นะคะ หลังวันที่8เดือน8มีการติดต่อ เสนอเรื่องการงานการเงินเข้ามา แต่คุณอาจจะยังต้องทำงานนี้ไปต่ออีกสักประมาณ ระยะหนึ่งแล้วคุณอาจจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ที่ใหม่จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นหลังจากนั้นนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ย ใครที่ขอพรเอาไว้ ใครที่ manifest เรื่องเงิน ใครที่อยากไปเริ่มต้นใหม่ทางไกลในเรื่องของงาน ธุรกิจก็ดี การเริ่มต้นใหม่ในที่อื่นก็ดีนะคะ คุณจะได้ไปเริ่มต้นหลังจากวันที่8เดือน8ปัญหาอุปสรรคอาจจะเข้ามาเล็กๆน้อยๆ ขอให้คุณแค่วางแผนแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี คุณอาจจะมีเซนส์ทางการฝัน อาจจะ เล่นมือถือหนัก อาจจะ นอนไม่ค่อยหลับ อาจจะอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ แต่ขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในการที่ทำความดีนะคะ แล้วมันจะนำพาให้คุณไปเจอหนทางสว่างที่ดีกว่าเดิม การเงินมา การเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะลงทุนในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีบางท่านอาจจะมาร่วมลงทุนธุรกิจร่วมเป็น partner กับโอด้วยก็ได้ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์นี่อาจจะลองไปใช้ดูก่อนก็ได้ เพราะว่าโออยากใช้ให้ทุกคนใช้แล้วเห็นผลจริงๆ แล้วค่อยกลับมา เป็นลูกทีมกันนะคะ เป็น partner กันนะคะ ค่อยลงทุนกันไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มั่นคงในระยะยาวดีกว่านะคะ เรามาดูกันค่ะว่า หลังวันที่8เดือน8นี้เมื่อคุณเจอคลิปนี้นะคะ หลังวันที่8เดือน8นี้ โออยากให้ทุกท่านค่ะกรวดน้ำลงดินค่ะ อะไรที่ติดขัดอะไรที่อยากได้เพียงหนึ่งเรื่องนะคะ ขอให้คุณเพ่งจิตไปค่ะ เทน้ำลงดินอธิษฐานจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตัวคุณเอง เทวดาประจำตัวคุณนะคะ ดูสิไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็อธิษฐานแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องที่คุณติดขัดค่ะ ขอให้ผลบุญของคุณที่การกรวดน้ำนี้เป็นการตัดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ หลังจากนี้ขอให้คุณราบรื่นได้สุขสมหวังในเรื่องงานเงินหรือความรักคนรักก็ดีนะคะ หรือจะประสบความสำเร็จในเรื่องจิตวิญญาณ คู่แท้คู่ปาฏิหาริย์ก็ได้ค่ะ หลังจากนี้โอว่าภายใน ถ้าคุณยังไม่เจอใครก่อนหน้านี้สักประมาณ 3-6 เดือนนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรหรือคู่คิดหรือคนที่เข้ามาคุยกันนะคะ กลับมาคบมาคุยกัน หลังจากนี้อีก 6 เดือนโอว่าคุณจะได้เจอคู่มิตรคู่บุญคู่บารมีจากการติดต่อเจรจาสื่อสารเดินทางทางไกลค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเมื่อคุณทำตามที่โอแนะนำนะคะ หลังวันที่8เดือน8นี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างสาธุเบื้องบนจงเปิดทิศเปิดทางนโมพุทธายะจงเปิดทิศเปิดทางเปิดความจริงค่ะ ว้าว เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์มาว่าให้โอถือใบนี้นิ่งๆนะคะ อยากให้แต่ว่า อันนี้มันเป็นภาพรวมนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ บางท่านเนี่ยมีโชคลาภด้วยนะ หลังวันที่8เดือน8เนี่ย เอ็นดูพลังงานช่องโอมากเลย <laughs> บางท่านก็ได้รับโชคลาภมากน้อยแต่แล้วแต่แรง การกระทำที่คุณทำมาเนาะ อีกหนึ่งใบค่ะ โอจะบอกเลยว่ามือที่3มาเนี่ย เมื่อคุณทำดีแล้วนะคะ แล้วคุณเจอคู่ คุณจะได้เจอคู่มิตรคู่บุญคู่กัลยาณมิตรค่ะ ขอดูขยายหนึ่งใบมือที่3คือ แล้วใครที่เขาเข้ามา แล้วเขา เหมือนกับเขามีคู่ของเขาอยู่แล้วอะเมื่อคุณกรวดน้ำลงดินสิ่งที่เจอเรื่องที่ไม่ดีอย่างเงี้ย คุณจะไม่เจอนะคะ หยุดมาเนี่ยหมายความว่าเขาจะ ไม่กล้าเข้ามาหาคุณค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ เคล็ดลับก็คือ ไม่ให้ใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เมื่อคุณกรวดน้ำให้แล้วเนี่ย การที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นมือที่3แบบงงๆก็จะไม่มีค่ะ ส่วนใครที่ มีความแบบ ขาดเรื่องไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ต้องเสียเงิน ต้องซ่อมแซมบ้านรถที่อยู่อาศัย คุณจะมีเงิน คุณจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่าย การทำให้คุณราบรื่นนะคะ ส่วนให้ความรู้มาเนี่ย องค์ประกอบคือ มันจะทำให้ เหมือนอย่างที่โอบอกไปตั้งแต่แรก คุณจะ ตื่นรู้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะแบบมีความรู้ด้วยตัวคุณเองนะคะ อะไรที่เหมือนอย่างที่โอบอกไปว่า ใครที่ป่วยอยู่ ใครที่ มีโรคอะไรอยู่ที่โอพูดนะคะ คุณจะได้รับการ แนะนำ คุณจะได้รับการ อาจจะเป็นผู้ให้ความรู้เขาก็ดี หรืออาจจะได้รับความรู้ในการรักษาตัวก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครป่วยเนี่ย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ ขอ1ใบสุดท้ายเมื่อคุณกรวดน้ำลงดินหลังวันที่8เดือน8ค่ะ ขอ confirm 1ใบ ว้าว ใบนี้ตกมา ว้าว คุณจะได้ไป เจอกับอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เขาเรียกว่า ยังไงดี เริ่มต้นเรื่องงานใหม่ เริ่มต้นเรื่อง เขาเรียกว่าการเดินทางอะ อะไรใหม่ๆเนี่ย คำว่าผจญภัยมาเนี่ย นั่นมันหมายความว่าคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ เคล็ดลับก็คือ อะไรที่มันจะเสริมทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในอนาคตก็ลองทำดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน บางท่านเนี่ยอยากให้โอถืออันนี้ เขาอยากจะได้รับเคล็ดลับบางอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวโอจะถือให้นะคะ ลองดูนะ ลองแก้เคล็ดกันดูค่ะ แต่โอบอกเลยว่า ไพ่สำรับนี้แม่นมากนะคะ พันตาออราเคิลค่ะ ก็ยังไงนะคะ ในสิ่งที่คุณกรวดน้ำไปเนี่ย คุณจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้น มีกัลยาณมิตรเข้ามาสู่ตัวตนคุณมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไรเนี่ย จะมีคนเข้ามาคอยร่วมลงทุนให้กับคุณ แล้วอะไรที่คุณอยากได้ความรู้เนี่ย เมื่อคุณไปหาความรู้ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่คุณอยู่นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ผิดพลาดเรื่องการที่จะทำให้โจรกรรมมาเนี่ยนั่นหมายความว่าจะปิดแกลบในเรื่องของช่องโหว่ในเรื่องของเงินในเรื่องของการ ผิดพลาดอะไรได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันไม่ดีมันจะออกไปนะคะก็ขอให้คนที่เข้ามาคลิกรับชมรับฟังคลิปนี้โชคดีอย่าลืมพิมพ์ขอบคุณในสิ่งที่คุณอยากจะได้รับภายในหลังวันที่8เดือน8นี้นะคะและมันจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทันใจแน่นอนค่ะไพ่ใบนี้มานี่มันไม่มีเหตุบังเอิญนะคะส่วนใครที่ต้องเสียเงินค่าซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะก็จะทำให้คุณจัดการกับอุปสรรคและปัญหาได้เป็นอย่างดีขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ให้กันกราบสวัสดีและขอบคุณมากๆนะคะว่าสวัสดีค่ะ